สวัสดีครับวันนี้เปิดเบอร์ก็มีเลยสายแรกนะครับขึ้นต้นด้วย0ที่เซ็นเซอร์ไว้เพราะว่าแอปดำเขาไม่ให้เปิดเผยเบอร์ครับผมเป็นแบบนั้นเดี๋ยวไปดูกันครับ
ขับขี่ก่อนครับ
บัตรประชาชนหรือใบขับขี่เหรอครับ
ใช่ครับ
ก็มีนะมีถ่ายเอกสารอยู่ต่างจังหวัดบ้างครับถ่ายเอกสารอยู่บ้าง
แล้วเวลาเอกสารหายครับคุณได้แจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ไหม
มีครับมีเอกสารหายเนี่ยเราต้องแจ้งบันทึกประจำวันไว้อยู่แล้วครับ
ครับเพราะอาจจะมีบุคคลอื่นนะครับเขานำข้อมูล ของคุณนะครับเช่นเอกสารส่วนตัวที่คุณทำหายนะครับไปแอบอ้างเปิดบัญชีภายใต้ชื่อของคุณเอาไว้นะครับ
อ๋อครับผมแล้วยังไงต่อครับทีนี้
แล้วนะครับใช้เอกสารส่วนตัวคุณได้มีการลงกับเอกสาร ทุกครั้งไหมครับ
เซ็นกำกับใช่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 เซ็นกำกับครับเอกสารเนี่ย ฮัลโหลครับ
คุณเซ็นกำกับทุกครั้งไหมครับ
ครับครับใช่เซ็นกำกับทุกครั้งครับเอกสาร
สาเหตุที่ผมติดต่อเข้ามานะครับ สอบถามข้อมูลเหล่านี้นะครับคุณชัยวัฒน์
เสียงไม่ค่อยชัดเลยครับ
ครับ คุณชัยวัฒน์ได้ยินหรือยังครับ
ได้ยินครับได้ยิน
คุณชัยวัฒน์ได้ยินไหม
ผมไม่ได้ชื่อชัยวัฒน์ครับ ผมชื่อชัยวิรัต ฮัลโหล
ผมขออภัยครับผม เรียกชื่อผิดนะครับ
ครับ
คุณชัยวิรัตน์
ครับ
เมื่อสักครู่นี้ก็ผม ไม่ได้ คือว่าคนที่ผมติดต่อเข้ามาหาคุณชัยวิรัตน์นะครับ
ครับ
เนื่องจากมีการเปิดและใช้งานบัญชีภายใต้ชื่อของคุณชัยวิรัตน์แก่นโมกนะครับพร้อมกับหมายเลขประจำบัตรนะครับ
ครับ ครับ
8300นะครับ
ครับผมครับ
ครั้งล่าสุดที่ห้างเซ็นทรัลนครราชสีมา
ครับ
ผมว่าคุณชัยวิรัตน์เป็นคนเปิดบัญชีนี้นะครับ
ผมไม่ได้เปิดบัญชีแต่ว่าผมเคยไป
คุณชั ยวิรัตน์ยืนยันว่าไม่ได้เปิดบัญชีนี้นะครับกับผม
เซ็นทรัล ครับผมครับ
คิดว่าข้อมูลของคุณชัยวิรัตน์นะครับน่าจะเกิดการรั่วไหลออกมานะครับแต่ช่องทางใดช่องทางหนึ่ง
ครับครับ
จึงถูก แอบอ้างนะครับนำข้อมูลส่วนตัวของคุณไปเปิดบัญชี
ครับ แล้วคราวนี้ผมต้องทำยังไงต่อครับ
ในทางที่ดีนะครับกับผมแนะนำให้คุณ การแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อนนะครับ
ครับผม
เพื่อ ป้องกันนะครับข้อมูลส่วนตัวของคุณเองนะครับที่มีการรั่วไหลออกมา
ครับ
เพราะว่าบุคคลที่แอบอ้างนะครับเราไม่รู้ว่าเขานำข้อมูลของเราไปทำอะไรบ้าง
ครับผม
เขาอาจจะนำข้อมูลทำสิ่งที่ผิดกฎหมายเช่นกู้เงินหรืออะไรมากกว่านั้น
ครับ
นะครับ
ครับ ผมไปที่สนได้เลยใช่ไหมผมไปแจ้งที่สนใกล้บ้านได้เลยใช่ไหม
ก็ผมแนะนำให้คุณชัย วิรัตน์ผมแนะนำให้คุณชัยวิรัตน์นะครับแจ้งกับทางสภ.ที่เกิดเหตุดีกว่านะครับ
อ๋อครับผม
เพราะทางเจ้าหน้าที่นะครับได้ลงพื้นที่ตรวจสอบ ที่เซ็นทรัลนครราชสีมาให้กับ คุณชัยวิรัตน์นะครับ
อ๋อครับผม ได้ครับได้ผมอยู่ห่างระยะห่างก็ไม่ไกลเท่าไหร่ครับเดินทางไปบ่อยอยู่
เนื่องจาก คุณชัยวิรัตน์นะครับ
ครับ ก็ไปที่สนที่เกิดเหตุได้เลยเนาะนครราชสีมาเนาะ
ใช่ครับ
ครับผมได้เดินทางบ่อยครับผมได้เดินทางบ่อยอยู่ ผ่านตรงนั้นประจำครับ แล้วมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ
เนื่องจากทางร้านนะครับติดต่อเข้ามาแจ้ง ให้กับข้อมูลให้กับคุณชัยวิรัตน์แล้วนะครับ
ครับ
รบกวนคุณชัยวิรัตน์นะครับ ทำการแจ้งความ ปิดบัญชีภายใต้ชื่อของคุณชัยวิรัตน์นะครับ
ครับผม
ภายใน เนื่องจากบัญชีที่เปิดภายใต้ชื่อของคุณนะครับเขาได้โอนเงินไปบัญชีที่ถูกอายัด
ครับ
รบกวนคุณนะครับ
ครับ
ปิดบัญชีภายใน
ภายในกี่วันนะครับผมสัญญาณไม่ชัดเลย
รบกวนคุณชัยวิรัตน์นะครับทำการแจ้งความปิดบัญชีภายใน2 ชั่วโมงนะครับ
อ๋อ2 ชั่วโมง อ๋อได้พอดีเลยอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆผมอยู่ใกล้ๆนี่อยู่ใกล้ๆเอง
เนื่องจากบัญชีของคุณนะครับมีการโอนเงินไปบัญชีที่ถูกอายัด
ครับ ผมอยู่แถวสระบุรีพอดีเลยตอนเนี้ย
ครับหากคุณยังมีการเพิกเฉยนะครับ แต่ผมจะนำชื่อของคุณขึ้นติดบัญชีดำ
ครับ
จะไม่สามารถทำต่างๆได้ที่ธนาคารครับ
ครับผม ตอนนี้ท่องจบแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้ท่องมาเนี่ยจบแล้วใช่ไหม มีอะไรอีกไหมครับเนี่ย
ขอว่างสายครับเนื่องจากในระบบเรานะครับแจ้งข้อมูลผิดพลาดนะครับคุณชัย ผมต้องการจะสายกับคุณชัยวัฒน์นะครับคุณชัยวิรัตน์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าได้ซ้อมมือ ถือว่าได้ซ้อมมือเนี่ยเรายังอ่านยังไม่คล่องเลย ถือว่าได้ซ้อมมือ เดี๋ยวไปซ้อมใหม่ โอเคไหม ถือว่าได้ซ้อมมือเนี่ยได้ซ้อมอ่านเนี่ย ผมคุยด้วยตั้งนานเนี่ย เดี๋ยวโทรหาสายอื่นๆแล้วก็ซ้อมมือไปเรื่อยๆเนาะ
ธนาคารกรุงไทยสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี